สำหรับ Alevel Physics ในครั้งนี้ก็จะเป็นหัวข้อของพลศาสตร์ของไหล คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่า Alevel Physics ก็ชอบออกในเรื่องของพลศาสตร์ของไหลเหมือนกัน ก็ในเรื่องนี้ pattern สมการมันมีอยู่รูปแบบเดียว ก็คือถ้าเราเห็นโจทย์แล้วสมการมันก็จะมีอยู่รูปแบบเดียวที่เราแก้ไปแก้มา คือก็หนีไม่พ้นอยู่สมการหนึ่งสมการสองสมการนี้แหละครับ อ่ะไม่ยากครับสำหรับในเนื้อหาในเรื่องนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับเบบี อ่ะ พิชิตพลศาสตร์ของไหล หัวใจหลักของเรา อ่ะ เหมือนเดิม หัวใจหลัก คือเราต้องทำความเข้าใจกับสิ่งที่เรียกว่าของไหลในอุดมคติก่อนนะครับ อ่ะ ก็จะมีกฎอยู่ สี่ ข้อสำหรับของไหลในอุดมคติ ก็คือ หนึ่ง ไหลแบบคงตัว ก็คือไหลแบบคงที่สม่ำเสมอ สอง ไหลแบบไม่หมุน สาม การไหลเนี่ยบีบอัดตัวไม่ได้ สี่ ต้องไหลแบบไม่มีความหนืด อ่ะ ในส่วนของตรงนี้ นิยามของมันนะครับสำหรับของไหลในอุดมคติ ทีนี้กรอบถัดมานี่ก็คือในส่วนของความดันนะครับ คือในพลศาสตร์ของไหลเนี่ยคือเขาพูดถึงความดันบ่อยนะครับ คืออยากจะให้ทบทวนนิยามตรงนี้ไปด้วย ความดันก็คือตามนิยามมันก็คือแรงที่กระทำต่อพื้นที่ที่ตั้งฉาก ใช่ไหมอ่าแรงที่กระทำต่อพื้นที่ที่ตั้งฉากนะครับอ่าในลักษณะนี้ หน่วยของความดันนั้นก็คือนิวตันต่อตารางเมตรนะครับหรือว่าอาจจะเรียกว่าเป็นปาสคาลนะครับในส่วนของตรงนี้อ่ะทีนี้อีกหนึ่งตัวนั้นก็คือในส่วนของความหนาแน่นอ่ะอันนี้คงรู้กันอยู่แล้ว เป็นความหนาแน่นของสสารนั่นก็คือของไหลนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นพวก ของเหลวแก๊สอะไรพวกนี้อ่ะของไหลนะครับ ความหนาแน่นตัวโร เท่ากับมวลหารด้วยปริมาตร ความหนาแน่นตรงนี้ก็คือเราใช้หน่วยเป็น กิโลกรัม ต่อลูกบาศก์เมตร นะครับอ่าในส่วนของนี้ความดันความหนาแน่น อีกอย่างหนึ่งนั้นก็คือในส่วนของหน่วยของตัวแปรอ่ะอันนี้ ท่านผู้ชมส่วนใหญ่ก็ ทุกท่านที่เคยทำข้อสอบคือบางทีอาจจะหลงหน่วยนะครับ ในส่วนหน่วยนี้ลืมแปลงหน่วยบ้างหน่วยตรงนี้อ้าวหน่วยปาสคาลนิวตันต่อละต่อตารางเมตรนี่มันเหมือนกันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับอ่าส่วนใหญ่คือเขาจะลืมแปลงหน่วยกัน นะครับ ส่วนมากในส่วนตรงนี้อ่ะเรามาเน้นย้ำหน่วยของตัวแปรในแต่ละตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ หน่วยของความดันตรงนี้อ่ะหน่วยเป็นหน่วยนิวตันต่อตารางเมตร หรือว่าเป็นปาสคาลนะครับอ่ะ ปาสคาล นะหน่วยของปริมาตรเราจะใช้หน่วยของลูกบาศก์เมตรนะครับ ก็คือตัว m ยกกำลังสาม ลูกบาศก์เมตร อ่ะพื้นที่หน้าตัดเราใช้หน่วยของตารางเมตรนะ m ยกกำลังสอง ตารางเมตร นะอันนี้คือกรณีที่เราใช้ในฟิสิกส์นะนะครับอัตราเร็วอ่านี้รู้กันอยู่แล้วก็คือหน่วยของเมตรต่อวินาทีนะครับอ่ะทีนี้กรอบด้านข้างตรงนี้ก็ให้มาสำหรับการแปลงหน่วยระหว่างความดันนะครับในส่วนของตรงนี้อ่ะให้มาดูหน่วยพวกการแปลงความดันแต่ละหน่วยคือหน่วยของความดันเนี่ยมันก็มีหลายรูปแบบหน่วยของปริมาตรเช่นเดียวกันมันก็มีหลายรูปแบบนะครับในส่วนของนี้ถ้าจะแปลงก็ย้อนกลับมาดูกรอบพวกนี้ได้อ่ะ ความหนาแน่นของน้ำอันนี้เพิ่มมาให้เป็นเกร็ดความรู้คือน่าจะรู้กันอยู่แล้วความหนาแน่นของน้ำนี่ก็คือหนึ่งกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับในส่วนของตรงนี้หนึ่งกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรถ้าแปลงเป็นกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรก็จะได้ว่าเป็นสิบยกกำลังสามกิโลกรัม ต่อ ลูกบาศก์เมตรนะครับในส่วนของตรงนี้อ่ะคือ หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนั่นเองนะอ่ะ หัวข้อที่สองนั่นก็คือสมการความต่อเนื่องอ่ะในส่วนของนี้อ่ะ วืบตั้งใจดีๆสมการความต่อเนื่องไม่ยากก็คือเขานิยามไว้ว่าตลอดการไหลเนี่ยก็คือตาม นิยามของของไหลในอุดมคติคือมันต้องมีการไหลอย่างสม่ำเสมอก็คือมีอัตราการไหลที่คงที่นั่นเองสมการอัตราการไหลนั่นก็คือของไหลที่ไหลผ่านพื้นที่หน้าตัดต่อหนึ่งหน่วยเวลานะครับ สมการอัตราการไหลให้เป็นตัว Q นะครับอัตราการไหลตัวนี้ฟืบก็คือปริมาตร ต่อเวลานะครับคือของไหลปริมาตรหนึ่งที่ไหลผ่านพื้นที่หน้าตัดต่อหนึ่งหน่วยเวลา ปริมาตร ตัวนี้คือเวลา อ่ะทีนี้ของไหลเนี่ยคือมันก็เปลี่ยนแปลงรูปร่างของมันไปตามภาชนะใช่ไหมครับอ่าของไหลของมันฟืบอ่าสมมุติมีท่อมีท่อ มีท่อนะน้ำมันก็ไหลไปตามท่อเนี้ยฟืบ อ่าทีนี้คือจะคำนวณหาปริมาตรของตัวของไหลตัวนี้มันก็คือปริมาตรของท่อเลยนั่นเองนะครับเราก็จะได้ว่าถ้าจะคิดปริมาตรของท่อนี้ก็คือเอาพื้นที่หน้าตัดมาคูณอยู่กับตัวของ ความยาวขนาดของท่อนั่นเองนะถ้าเราแปลงไปฟึบ A คูณ D อ่านี่คือหน่วยของปริมาตรที่ถูกแปลงมาแล้วพวกปริมาตรนะครับทีนี้ D หารด้วย T ตัวนี้มันก็คือตัวของไหลที่เคลื่อนที่ได้ในหนึ่งหน่วยเวลามันก็คือหน่วยของอัตราเร็วของของไหลนั่นเอง เอ วี นั่นเองฟืบ นะในส่วนของตรงนี้นะครับอ่า ฟืบไอ้ตัวเนี้ย ย้ายลงมาแล้วกันฟืบฟืบอ่า ในส่วนของตรงนี้ นี่คือพื้นที่หน้าตัด นี่คืออัตราเร็วของของไหล อ่ะทีนี้สมการความต่อเนื่องก็คือประยุกต์มาจากคำนี้เลยครับว่าอัตราการไหลของของไหลเนี่ยมันจะมีค่าคงที่สม่ำเสมอคือหมายความว่าของไหลเนี่ยมันไหลเข้าท่อด้วยอัตราเท่าไหร่ออกมาก็อัตราเท่านั้นนั่นเองนะครับในส่วนนี้เอาง่ายๆนั่นก็คือ Q in ก็คือ ไหลเข้า นะตอนที่ของไหลมันไหลเข้าต้องเท่ากับของไหลตอนที่มันไหลออก นะครับสมการที่เราจะเอามาใช้นั่นก็คือในส่วนของ เอ หนึ่ง วี หนึ่ง อ่ะนี่คือณสภาวะช่วงแรกตรงนี้นั่นเองนะครับนะทีนี้ ไหลจากจุดที่หนึ่งไปยังจุดที่สองนะสมการมันก็เหมือนกันเลย เอ สอง วี สอง นะครับในส่วนของตรงนี้อ่ะไม่ยากสำหรับสมการความต่อเนื่องตรงนี้นะครับ เอ หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ เอ สอง วี สอง เอ หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ เอ สอง วี สอง นะครับในส่วนของตรงนี้อ่ะทีนี้พวกสมการความต่อเนื่องเนี้ยเขาจะเอามาประยุกต์กับสมการแบร์นูลีที่จะใช้กันบ่อยนะครับในส่วนของตรงนี้อ่ะ สมการแบร์นูลีเนี่ยเขาก็บอกไว้ว่าผลรวมของความดันเนี่ย เป็น คือสมการแบร์นูลีตรงเนี้ยมันเกิดจากเป็น มันเกิดจากผลรวมของความดันแล้วก็พลังงานจลน์ต่อหนึ่งหน่วยปริมาตรพลังงานศักย์โน้มถ่วงต่อหนึ่งหน่วยปริมาตรณตำแหน่งใดๆของการไหลที่มีค่าคงที่ก็คือเขาใช้หลักอนุรักษ์พลังงานเข้ามาอธิบายนะครับ นะ ฟืบ โน้ตไว้นิดนึงก็ได้ครับ ใช้ หลัก อนุรักษ์พลังงาน นั่นเองเอามาอธิบายการเคลื่อนที่ของของไหลตรงนี้นะครับก็คือหัวข้อหลักของเรามันก็คือพลศาสตร์พลศาสตร์เนี่ยเราจะอธิบายสาเหตุของการเคลื่อนที่นะครับในส่วนของตรงนี้นะเราใช้หลักอนุรักษ์พลังงานเข้ามาอธิบายสมการแบร์นูลีนั่นก็คือในส่วนของ พี หนึ่ง นะคือความดันณจุดที่หนึ่ง โร จี เอช หนึ่ง นะครับพลังงานศักย์โน้มถ่วงต่อหนึ่งหน่วยปริมาตรตรงนี้อ่า บวกกับหนึ่งส่วนสองโร วี หนึ่ง ยกกำลังสองพลังงานจลน์ต่อหนึ่งหน่วยปริมาตรจะต้องเท่ากับณจุดที่สองนะครับก็คือมันอนุรักษ์พลังงานนั่นเอง สมการก็เหมือนกันเลยนะครับ ปึ๊บ อ่ะในลักษณะนี้ พี หนึ่ง บวกโร จี เอช หนึ่ง บวกหนึ่งส่วนสองโร วี หนึ่ง ยกกำลังสองเท่ากับ พี สอง บวกโร จี เอช สอง บวกหนึ่งส่วนสองโร วี สอง ยกกำลังสองนะตรงนี้อ่ะ ทีนี้จะทิ้งสมการอนุรักษ์พลังงานให้ท่านผู้ชมคนไหนคืออยากจะไปพิสูจน์ก็ไปพิสูจน์ได้นะครับในส่วนของนี้นะ มันใช้หลักอนุรักษ์พลังงานที่ว่า งานที่เกิดขึ้นณจุดที่หนึ่งนะไอ้ตรงนี้มันเป็นงานที่เกิดจากของไหลนะบวกกับ พลังงานศักย์โน้มถ่วง เอ็ม จี เอช หนึ่ง บวกกับหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี ยกกำลังสองนะพลังงานจลน์ต่อหนึ่งหน่วยปริมาตรตรงนี้ เท่ากับจุดที่สองนะสมการมันเหมือนกันมาเลย ปึ๊บ อ่ะในลักษณะนี้ทีนี้ในเรื่องของของไหลเนี่ยคือเราแปลงสมการให้อยู่ในส่วนของพวกมวลตรงนี้เราจะไปเราจะเปลี่ยนแปลงให้เป็นอยู่ในรูปของอ่าของไหล เป็นความหนาแน่นนะเขาจะพูดถึงความหนาแน่นของมัน ความหนาแน่นกับปริมาตรนั่นเองนะครับในส่วนของตรงนี้อ่ะลองไปสร้างสมการดูนะครับก็คือใช้ หลักของพวกนี้ของไหลความหนาแน่นกับปริมาตรเอาปริมาตรหารทั้งสมการอะไรประมาณนี้นะครับอ่าแล้วเราจะได้สมการแบร์นูลีออกมานะครับอ่ะในส่วนของตรงนี้ทีนี้เราใช้แค่สมการความต่อเนื่องกับสมการแบร์นูลีเนี่ยก็สามารถทำโจทย์ A-level ได้แล้วครับอ่าในส่วนของนี้เรามาประยุกต์สถานการณ์กันก็คือหนึ่งน้ำไหลออกจากท่อตรงนี้ก็คือถ้าเราพูดถึงในหลักสูตรตอนม.ปลายมันจะเรียกว่ากฎของ Torricelli นะครับเขาอาจจะเขาอธิบายว่าภาชนะเปิด อัตราเร็วของของเหลวที่พุ่งออกจากทางด้านข้างของภาชนะจะเท่ากับอัตราเร็วของวัตถุที่ตกอย่างเสรีที่ระดับความสูง h เท่ากันโดยไม่ขึ้นอยู่กับชนิดของเหลวนะครับในส่วนของนี้จำไปก็ได้เผื่อข้อสอบ A-level เขาอาจจะเล่นนิยามกับเรานะครับในส่วนของตรงนี้ นะ นะ มันเหมือนกับการตกเสรีของวัตถุเลยอ่ะมันเหมือนกันยังไงเรามาใช้สมการแบร์นูลีเข้ามาประยุกต์นะครับในส่วนของนี้สมการแบร์นูลีอ่ะเมื่อกี้เลยขอก๊อปมาเลยแล้วกันเพื่อเพื่อความรวดเร็ว ฟึบ เอามาอธิบายน้ำไหลออกจากถังนะครับในส่วนของตรงนี้อ่ะ น้ำไหลออกจากถังเนี้ยคือเราต้องรู้ก่อนว่าความดันที่กดลงมาด้านบนนะครับ ความดันที่กดลงมาด้านบนมันคือความดันบรรยากาศนั่นก็คือ พี ศูนย์ นั่นเองนะทีนี้ความดันที่ตอนที่น้ำมันไหลออกจากตัวรูถังตัวเนี้ยมันก็มีความดันบรรยากาศมากดอยู่เหมือนกันนะครับในส่วนของตรงนี้อ่ะ นะครับทีนี้มันทำให้เราตัดตัวแปรของสมการตัว พี หนึ่ง พี สอง เนี่ยออกไปได้เลยเพราะว่า เราย้ายตัวของ พี สอง มาลบกับ พี หนึ่ง มันก็คือความดันบรรยากาศเนี่ย นี่คือความดันบรรยากาศ พี ศูนย์ กับ พี ศูนย์ ตรงเนี้ยมันก็เลยหายไปนะครับในส่วนของตรงนี้อ่ะ นะครับทีนี้อีกตัวหนึ่งนั่นก็คือในส่วนของถ้า เขาในส่วนใหญ่เนี่ยน้ำไหลออกจากถังเนี่ยคือส่วนใหญ่คือเขาเปิดถังใช่ไหมครับแล้วก็ในส่วนของรูที่เจาะเนี่ยคือส่วนใหญ่เขาจะเจาะเป็นขนาดเล็กๆนะครับขนาดเล็กๆ ขนาดเล็กนะครับ เป็นรูขนาดเล็กทำให้น้ำในถังเนี้ยในระดับในถังเนี้ยมันเกิดการลดอย่างแทบที่ว่าไม่เกิด ไม่เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ครับ ก็คือเขาเลยประมาณให้ว่า ไอตัวของน้ำที่ ด้านบนที่เรามองจากด้านบนตัวนี้ก็คือ วี หนึ่ง อ่ะถ้าสมมุติเราเราว่าเรามองเป็น วี หนึ่ง นี้คือตามรูปมันเป็นที่ตำแหน่งที่สองนะ นะครับ ในส่วนตรงนี้อ่ะแก้เป็นหมายเลขหนึ่งตัวนี้แก้เป็นหมายเลขสองนะครับอ่ะพูดกันง่ายๆ วี หนึ่ง ตัวนี้มันจะประมาณเท่ากับศูนย์นะครับ ในส่วนของตรงนี้ วี หนึ่ง ประมาณเท่ากับศูนย์นะครับนะก็คือน้ำมันลดแต่ว่าลด ในแบบที่ว่าเราไม่เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ก็คือมันลดแบบน้อยมากๆนะครับอ่ะตัดสมการตัวนี้ทิ้งไป นะครับอ่ะก็เหลือสมการตัวของ rho จี เอช หนึ่ง rho จี เอช สอง หนึ่งส่วนสอง rho วี สอง ยกกำลังสองตัวนี้อ่ะทีนี้เราทำการหารตัวความหนาแน่นทั้งสองฝั่งเลยนะตัวโรมันตัดกันไปหมดฟืบฟืบ ทีนี้เราทำการคูณสองทั้งสมการ คูณสองทั้งสมการ นะตรงนี้ สอง จี อ่าตัวนี้ย้ายตัว h มาลบเลยก็ได้แล้วเราก็ดึงตัวร่วมนะครับจะเท่ากับหนึ่งส่วนสอง อ่าตรงนี้ไม่ไม่ใช่หนึ่งส่วนสองแล้วเพราะว่าเราคูณสองทั้งสมการสองมันหายไปก็เหลือเป็น v สองยกกำลังสองตัวนี้อ่ะ ฟืบย้ายข้างมันจะมีค่าเท่ากับ square root สอง g h หนึ่ง ลบ h สอง นะครับอ่ะคือส่วนใหญ่ h หนึ่ง ลบ h สอง ตัวนี้เราจะเรียกมันว่า delta h นะตัวนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็น delta h ก็ได้ นะครับในส่วนของตรงนี้อ่ะ นะคืออาจจะไม่เหมือนดังรูปเท่าไหร่นะครับในส่วนของนี้อ่ะเราก็แปลงเป็น h หนึ่ง h สอง ก็ได้นะครับในส่วนของนี้นะผลต่างตรงนี้คือ delta h นั่นเองนะครับในส่วนของนี้เหมือนกับสมการตอนที่เราคำนวณในเรื่องของการตกวัตถุเสรีเลยนะครับในส่วนของนี้ถ้าใครจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับนะในส่วนของนี้เราก็ไปทบทวนมาก็ได้นะครับในส่วนของนี้ ก็ มีเรื่องนึงนั่นก็คือในส่วนของอนุรักษ์พลังงานก็เคยเจอสูตรในลักษณะนี้เหมือนกันนะครับ v เท่ากับ square root สอง gh ตรงนี้อ่ะเราก็เขียนในกรอบเลยว่า v ตรงนี้ มันจะมีค่าเท่ากับ square root square root อุ๊ยตรงนี้ผิดนิดนึงนะครับ คือตรงนี้มันควรจะเป็นที่ตำแหน่งที่หนึ่งใช่ไหมตัวนี้เป็นตำแหน่งที่สองเพราะว่า เราเปลี่ยนตัวแปรหมดแล้วไงนะครับในส่วนของตรงนี้หนึ่งกับสองเราเปลี่ยนหมดแล้วนะครับนะเดี๋ยวผมแก้ให้ในเอกสารตรงนี้ก็คือ สอง จี delta h ก็ได้นะครับเขียนไป delta h นะครับ ก็คือความสูงที่มากกว่าลบความสูงที่น้อยกว่านั่นเอง อ่ะในส่วนตรงนี้ ทีนี้ ตัวที่สองนั้นคือแรงยกของปีกเครื่องบินตรงนี้อ่ะก็ใช้ใน ก็ใช้หลักแบร์นูลีตัวเนี้ยเข้ามาอธิบายเหมือนกันนะครับอ่ะ เขาจะมาหาในส่วนของแรงยกของปีกเครื่องบินนะครับ ในส่วนของตรงนี้อ่ะทีนี้ แรงยกของปีกเครื่องบินอ่ะแน่นอนมันเคลื่อนที่ในอากาศใช่ไหมครับ มันก็จะมีความดันที่กระทำกับตัวของ ปีกเครื่องบินเนี่ยคือทั้งรอบทิศทางของมันเลย ทีนี้ตัวปีกปีกเครื่องบินเนี่ยจะไม่เหมือนกับตัวของน้ำที่ไหลออกจากถังที่ความดันมันเท่ากัน เราเลยจับมาลบกันเท่ากับศูนย์แต่ว่าความดันตัวเนี้ยมันก็คือความดันที่ตัว ต้นปีกตัวนี้อ่ากับตัว ด้านล่างของปีกอ่าในส่วนของตัวนี้ คือความดันมันเป็นความดันบรรยากาศเหมือนกันนั่นแหละครับ แต่ว่ามันมีในเรื่องของความเร็วของอากาศที่ไหลผ่านทำให้ความเดทำให้ความดันทั้งสอง ตำแหน่งตัวเนี้ยมันมีค่าที่ไม่เท่ากันนั่นเองนะครับ ในส่วนของตรงนี้อ่ะทีนี้คืออยากให้เรารู้ว่าตอนที่เครื่องบินมันบินในอากาศนะครับ ปีกของเครื่องบินตัวเนี้ยอ่ะด้านบนของปีกเครื่องบินมันจะมีความเร็วที่มากกว่า นะ มันมีความเร็วที่มาก ตัว V เนี่ย มันมีค่ามาก ส่วนด้านล่างเนี้ยกลับกันเลย มันก็จะมีค่าน้อย นะครับ ทีนี้ มันมี นิยามตัวหนึ่งที่ว่าความดันกับตัวของ เป็นหลักตรงนี้ครับว่าความดัน กับตัวของ อัตราเร็วของอากาศที่ไหลผ่านปีกตัวเนี้ยมันจะแปรผกผันกัน อ่ะก็คือถ้าด้านบนเนี้ยมันมีความเร็วมากใช่ไหมก็คือความดันมันจะน้อยนั่นเอง ความดันมันจะน้อยแล้วด้านด้านล่างเนี้ยมันจะมีความดันที่มากนะครับในส่วนของตรงนี้อ่า ทีนี้ความสูงความสูงความสูงของปีกเครื่องบินตัวนี้ก็คือเขาประมาณให้เท่ากันนะครับ เอช หนึ่ง ประมาณเท่ากับ เอช สอง นั่นเองนะทำให้ตัดพจน์ rho จี เอช ตรงนี้ทิ้งไปได้เลยนะครับ แล้วเราก็เอาความดันทั้งสองเนี้ยจับมาลบกันเพื่อที่จะหาแรงยกของปีกเครื่องบินนะครับ พี หนึ่ง ลบ พี สอง ตรงนี้ จะเท่ากับหนึ่งส่วนสอง โร วี สอง ยกกำลังสองลบกับ วี หนึ่ง ยกกำลังสองตรงนี้อ่ะตรงนี้มันก็คือผลต่างของความดัน พี หนึ่ง ลบ พี สอง ผลต่างของความดันนั่นเองนะครับทีนี้เราก็ย้อนไปกลับไปยังสมการที่ความดันมันก็คือแรงที่จะทำต่อพื้นที่หน้าตัดที่มันตั้งฉากใช่ไหมอ่ะนี่คือนิยามของความดัน นะถ้าเราจะย้ายข้างหาแรงดัน แรงดันเราก็ย้ายพื้นที่หน้าตัดตัวนี้ขึ้นไปคูณอยู่กับตัวของผลต่างของความดัน แรงยกของปีกเครื่องบิน F เท่ากับ พี เอ นะแล้วก็เอาตัวค่าตัว delta P เนี่ยเอาเข้ามาแทนในสมการ เราก็จะได้ว่าตัว F ตัวแรงยกตัวเนี้ยมันจะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสอง โร A วี สอง ยกกำลังสองลบกับ วี หนึ่ง ยกกำลังสองนะครับในส่วนของนี้อ่ะเป็นแรงยกปีกเครื่องบิน นะทีนี้ตัวที่สามอันนี้ส่วนใหญ่ นะครับคือนานๆทีเขาก็อาจจะเอามาออกนะครับในเรื่องของแรงผลักที่เกิดจากน้ำนะครับไหลผ่านท่อในลักษณะนี้นะคือท่อเนี้ยมันอาจจะติดอยู่กับตัวของกำแพงนะครับ อาอาจจะติดอยู่กับตัวของกำแพงแล้วถามว่าแรงที่น้ำมันผลักกำแพงเนี่ยมันมีค่าอยู่เท่าไหร่นะครับในส่วนของนี้เราจะใช้นิยามของแรงตัวเนี้ยมันก็คือแรงที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาสั้นๆเราเรียกมันว่าแรงดลนะครับใครยังจำได้บ้างว่าแรงดล มันคืออะไรแรงดลก็คือการเปลี่ยนแปลงของโมเมนตัมต่อหนึ่งหน่วยเวลาหรืออาจจะเรียกว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงของโมเมนตัมนะครับในช่วงเวลาหนึ่ง ฟืบอัตราการเปลี่ยนแปลงของโมเมนตัมในช่วงเวลาหนึ่งมันก็คือกฎข้อที่สองของนิวตันนั่นเองนะครับในส่วนของนี้ทีนี้การเปลี่ยนแปลงของโมเมนตัมนั่นก็คือตอนโมเมนตัมตอนหลังลบกับตอนแรกนะครับในส่วนของนี้ m v ลบ u หารด้วยเดลต้า t คือตัวนี้มันเป็นความเร็วตอนหลังความเร็วตอนหลังกับความเร็วตอนเริ่มนะครับในส่วนนี้ความเร็วปลายกับความเร็วต้นนั่นเองนะเราจะใช้นิยามเนี้ยเอามาสร้างสมการหาแรงผลักที่เกิดจากน้ำ ฟืบ ไม่แน่ใจเมื่อกี้กดอะไร อ่ะ ทีนี้ แรงตัวนี้อ่ะเราเขียนสมการก่อนฟืบ m เท่ากับ v ลบ u หารด้วย เดลต้า t ใช่ไหมครับอ่ะทีนี้เมื่อกี้ตอนที่เราพูดถึงตัวของสมการเบอร์นูลีที่เราจะให้ประยุกต์สมการคือของไหลเขาจะพูดอยู่สองอย่างในส่วนของนี้ของไหล ของไหลเขาจะพูดถึงตัวของความหนาแน่น ความหนาแน่นกับตัวของปริมาตร นั่นเองนะในส่วนของนี้อ่ะเขายุ่งกับตัวพวกมวลด้วยนะครับ มีอยู่สามอย่างแล้วกันนะครับในส่วนของนี้อ่ะไปแก้ด้านบนนิดนึง ความหนาแน่นอ่าตัวนี้มวล เนี่ยของใหญ่ของไหลตัวเนี้ยเขายุ่งอยู่กับสามคำเนี้ยครับมวล ความหนาแน่นปริมาตรนะครับอ่ะ ฟืบ ทีนี้เราก็จัดการแปลงมวลตรงนี้ให้อยู่ในรูปของความหนาแน่นแล้วก็ปริมาตรนั่นเอง มวลก็คือตัวของความหนาแน่นของสสารตัวนั้นคูณอยู่กับปริมาตรอ่ะ นี่เราแปลงมวลมาแล้วนะฟืบ มวลตัวนี้ก็คือความหนาแน่นคูณอยู่กับปริมาตร แล้วตัวของพวกความเร็วปลายตัวอัตราการไหลตัวเนี้ยอัตรา เร็วตอนต้นกับอัตราเร็วตอนปลายตัวเนี้ย ฟืบคือส่วนใหญ่น้ำไหลเข้านะครับแรง ตัวของอัตราเร็วของน้ำตอนไหลเข้ากับอัตราเร็วของน้ำไหลออกเนี้ยคือมันเท่ากัน V in เท่ากับ V out นะครับส่วนใหญ่ที่เขาบอกมานะครับ V V อ่ะเขาอาจจะเขียนในลักษณะนี้นะทีนี้เราต้องดูด้วยนะครับว่าไอตัวความเร็วของน้ำที่เข้ามาเนี่ยมันก็คือเป็น เวกเตอร์ใช่ไหมอ่าในส่วนของตรงนี้นะตอนเข้านะครับ V ตอนเข้า มันเป็นบวก V นะครับก็คือเราให้ทิศไป ทางขวาเนี่ยเป็นบวกทิศไปทางซ้ายเนี่ยให้มันเป็นลบ V out ตอนออกเนี่ยมันทิศไปทางลบ x นะครับในส่วนของตรงนี้อ่ะเราก็แทนค่าลงไป rho v ลบ v คูณอยู่ลบกับลบ v นะครับในส่วนของตรงนี้อ่ะ หารด้วยเดลต้า t นะทีนี้ปริมาตรที่หารด้วยเวลามันก็คือนิยามของอัตราการไหลเลยใช่ไหมครับอ่ะก็แปลงให้อยู่ในรูปของพื้นที่หน้าตัดอ่าพื้นที่หน้าตัดส่วนใหญ่เขาจะบอกมาพื้นที่หน้าตัดของท่อนะครับในส่วนของตัวนี้อ่าแล้วก็ความเร็วของน้ำเขาก็บอกมาแล้ว rho A V ตรงนี้ด้านในเป็นลบ สอง V ใช่ไหม รวมกันได้ทั้งหมดเอา V คูณเข้าไปเพราะว่ามันตัวซ้ำกัน ลบสอง rho A V ยกกำลังสองอ่ะ ที่มันติดลบเนี่ยก็มาจาก อ่ะถ้าเราวาด แรงที่มันติดลบเนี่ยมันก็คือแรงที่ทิศชี้ไปทางลบ x นั่นเองนะครับก็คือแรงที่กำแพงกระทำต่อตัว ขด ขดท่อตัวเนี้ยท่อขดตรงนี้อ่าถ้าเขาถามว่าแรงที่ท่อกระทำต่อกำแพงเนี่ยเท่าไหร่แรงดันน้ำที่ท่อกระทำต่อกำแพงมันก็คือ แรง F เนี่ยเหมือนกันนั่นแหละครับแต่ว่าในทิศที่มันตรงกันข้ามกันแต่ว่าขนาดของมันเนี่ยมันมีค่าเท่ากันนั่นก็คือในส่วนของ สอง rho เอ วี ยกกำลังสองนั่นเองนะครับในส่วนของของตรงนี้ ฟืบ นะ ก็คือเนื้อหาเนี่ยจบมาแล้วนะครับทั้งหมดได้พูดถึง มันง่ายๆแบบนี้จริงๆเลยครับ อ่ะก็คือที่เขาพูดถึงหลักๆนั้นก็คือในส่วนของสมการความต่อเนื่องแล้วก็สมการแบร์นูลีเท่านั้นเองนะครับในส่วนของตรงนี้นะอยากจะให้ไปเน้นกันนิดหนึ่งนะครับอ่ะถ้าใคร ดูเนื้อหาติวสรุปตรงนี้เสร็จแล้วก็สิบข้อนี้ให้ท่านผู้ชมได้ไปฝึกวิทยายุทธกันนะครับในส่วนของนี้สิบข้อแล้วคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเฉลยทั้งสิบข้อนี้อ่ะ สำหรับคลิปนี้การติวเนื้อหา Alevel Physics พลศาสตร์ของไหลก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ